กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยได้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่น้องอาเนยกะ มาบ้านย่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นจ้างคนเกี่ยวข้าวเนาะแม่น้องอาเนยกับพาน้องอาเนยมา เบิ่งเนาะแม่น้องอาเนยก็สิมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นอยู่เพราะว่า หน้าตัวเองยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเพราะว่า <laughs> อันนั้น ย่านพ้นห้ามอีกพี่น้องเอ้ย ตากข้าวยังหวั่นไหวแถวตารางเฮือนบ่มีหมองสิตากเลยพี่น้อง แม่น้องอาเนยก็เลยโอ้ยบ่ไหวว่ะ ต้องสิไปอัน ตากข้าวให้มันแห้งก่อนเนาะว่า ผู้และพังเบิ่ง มื้อได้สิได้เกี่ยวต่ออีกหน้าตัวเองก็ได้ แต่เพิ่นเกี่ยวก็สิมาเกี่ยวซอยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องอาเนยก็ได้ พาไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องเอ้ย มากับน้องอาเนยจะได้ซอยเพิ่นซำใดเนาะ เพราะว่าซาหัวแตกอะ โอ้ไปน้ำพอเพิ่นเลย โอ้ย แซ่บได้กับซ้ำซอยเลยเนาะพี่น้อง ถ้ามีลูกน้อยเนาะ ลูกเฮาโสเฮากัน เพราะว่านางก็ยังบ่ได้นอนตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะบ่ายโมงบ่ายสองแล้ว นางยังบ่ได้นอนเลย ป้าต้นมะขอนี่เนาะ หมากก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันล่มเนาะล่มแห้งก็เลยขึ้นยังบ่ได้ ป้าตัวพี่น้อง พ่อปู่กับแม่ย่า <laughs> ปอเอ้ยเห็นยังปอ ป้าน้องปอนั่งเห็นยังลูกนะ
สบายดีป้าลุง
ป้านั่งกล้องเข่าบ่ ป้าโธ่ ไปเบิ่งกันพ่อปู่กับแม่ย่าน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย สองเถาลุยเป็นลุยเลยพวกนู้ เกี่ยวเขาสิบ่ถือพ้นซะบ่นี่เนาะ พ้นก็คึมผ้าคึมพ้นมาเลย เราบ่ธรรมดาเด้อผู้ ป้าเถอะ เขาก็จะค้นข่าวซอยมันอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า พี่น้องเอ้ยยังเป็นตากล้องอยู่เนาะยังค้นบ่ได้ได้ตอนนี้
คนเข้า
เกี่ยวได้จักมืออะไรแต่โคคือโคนไว้แท้นี่ อ๋อ ป้าถูยายเพิ่นแบกกันเลยพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเกี่ยว คนละ
เพิ่นแบกเอาเลยเนาะ บ่ได้หาเนาะปีนี้
บ่ได้หาเบิ่งดูพี่น้อง
ให้เกี่ยวก็มีขี้ต้มบ่ สาวหัวแตกกัน อยากนอนละตาเบื่อยังบ่นอนอยู่พี่น้อง งอแงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
เมื่อกี้เพิ่นย่านคนเกี่ยวข้าวละหายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะแถวนั้นเนาะอย่าคือเวียดนี่ <laughs> น้องนี่ก็เลยย่านพี่น้องเอ้ย <laughs> เวียดเรือบ้านพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวอยู่ตรงหน้า เอาเลยไปแบกข้าวซอยแม่ย่าพี่ร้อย ป้าเกี่ยวข้าวหลายคนพี่น้องเอ้ยคือสิม่วน
จับไปพวกนี้ชาวผู้ไทยเนี่ย
ผู้สาวผู้ไทยทั้งผู้ ผู้สาวผู้ไทย <laughs> จะเกี่ยวไว้แล้วเด้อ <laughs> โอ้เบาสิ้นอยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยเนาะ ป้าไปพี่น้องเอ้ย สายเกี่ยวได้พี่น้องเอ้ยก็สิเกี่ยวนี่ เกี่ยวซอยเพิ่นก่อน เอ้า มันกระตาบ่
ผู้ใดจะต่อ
ตัวขาวเตี้ยขาวบ่นี่ ขาวเตี้ยขาวพี่น้องเอ้ยสุกเลย มันสุกก็อยากก่อยได้ขาวเตี้ยขาวนี่เนาะ
กินน้ำบ่
น้องเนยจะไปเกี่ยวขาวพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตกค่ะ
ไม่ได้ตอนไหน
สาวหัวแตกให้แม่อุ้มแม่ได้เกี่ยวได้หน่อยเดียวหนึ่ง
มาพี่น้องนี่ เกี่ยวเข้า
เพิ่นบ่ฮ้อนแดดเพิ่นบ่ลงเสียขายาวเนาะมื้อนี้
สั้น ไว้บ่คุ้มหน้าเลย
อากาศดีเด้ ครึมผ้าครึมพลเนาะ น้องอาเน่ก็มายืนเบิ่ง เออลูกเบิ่ง เออแม่เปิดแล้วลูกแม่เปิดเลย อีหลาสิลงไปเกี่ยวข้าวบ่ เกี่ยวบ่หันได้เกี่ยวกับมีน่ะไปเกี่ยว ไปเกี่ยวบ่ เกี่ยวกับมีน่ะก็ไปเกี่ยวข้าวลูกนะเกี่ยวข้าวเอาสะอารออย่างแล้วไว้นะลูกเนาะ คนจะคนเนาะแม่เนาะ2 4
งานน่ะ9 คน คนเฮือนน่ะ3พี่น้อง
เออเก้าบ่ คนเฮือน3
สวัสดีพี่น้องเกี่ยวข้าวน้ำกันเด้อ
<laughs> พอนั่งมุ้ยบ่าวสิ้นไปหน่อย
พี่น้องมาซอยร้ายมื้อนี้
แม่นพี่น้องมาซอยลาย
สบายดีพี่น้อง
ป้าตปู่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย แบกคือเก่า ปู่แม่ย่าน้องอาเนยกับพี่น้อง บ่มีการหาไปเนาะคุณมื้อนี้มีแต่แบกเพิ่นบ่ได้หาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไม้ขะหลอกขะลาวหาไปแล้วคุณมื้อนี้ มีแต่ไปแบกเอาผลไทยเพิ่นจอดอยู่พี่ สาวหัวแตกก็หาวงาบงาบแล้วลูก อยากนอนแล้วบ่ลูกล่ะ ป้าแม่พาไปลูกป่ะ สิพาสาวหัวแตกไปนอนกับพี่น้องเอ้ยอุ้ย ป้าดโทษพี่น้องเอ้ย เกี่ยวใกล้สิแล้วหายแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ เกี่ยวใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง หลายคนเกี่ยวยมหยาบยมหยาบเนาะ หน้าหยาน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วคันบ่เห็นแล้วก็เกี่ยวเขาเลยแล้วก็เกี่ยวเขา
ไปลูกปลาหากะสิ พาน้องอาเนยไปลูก ปุ๊ ขึ้นผาขึ้นพ้นก็มาเลยเนาะ มาเคาะก็พอมาเคาะป้าโธ่ อาเนยมาเคาะลายเลยลูกทึ่งนอนนอนนอน อาเนยขึ้นเอามาลูก ไอ้ปอขับรถไถแหละพวก ไปลูกไป คืออันเนาะอ้ายอาเนยเนาะ น้องปอขับรถไถแล้วแก่ขาวแล้ว หลังจากหญ้ากับพ่อปู่น้องอาเนยไปค้นๆขึ้นเนาะ แก่ก็บ่เต็มรถเด้อพี่น้องเพราะว่า ทางเปื้อนคันหน้านี่ทางเปื้อนแห้งพี่น้องเอ้ย มาดูลูกผู้ นี่รถไอ้ปอค่ะได้ไปอยู่รถใส่ไอ้ปอได้ป้าป้า รถค่ะพี่น้องเอ้ยรถไทยอัน อ้ายปออ้ายของน้องอาเนยเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่หายแล้วบัดนี้ แป้นทางพื้นรถก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย โพดโพพี่น้องเอ้ย ลานทรายเพิ่นเนาะ ขับรถ <laughs> มาเด้อพ่อเนยมาซอยเด้อพ่อเนย มาซอยร้านนี่ ทางเปื้อนๆพี่น้องเอ้ยสิบ่ให้ค่าเนาะ พี่น้องเอ้ยอายุอายุอายุ แน่ป้าโทษพี่น้องเอ้ย เก่งเก่งเก่ง โพดโพหนทางเนาะสบายค่าโพ <laughs> ทางเปื้อนเนาะยังเปื้อนอยู่
เมื่อวานในรถไปกระบยังวิทย์
แม่นตอนนี้หาข้ามก็สิบ่แล้วบ่แถวโน้นนี่เนาะ
ไปทำช่างยางวันกระบวิทย์
ป้าโท โพดโพพี่น้องเอ้ย ไปละเฮาก็ เมื่อ แม่พาเนยไปนอนเนาะอีหล่าสิมานอนอยู่ไสลูก ฮะ บอกป้าลุงนะแม่นี่เนี่ยป้าลุงนี่ อาเนยสิไปนอนก่อน เออเมื่อกับเมื่อลูกเมื่อน้องอาเนยอยากเมื่อเลยพี่น้องมา นั่นนี่แหละท่านมา บ้านเพิ่นเมืองทานนะเนาะ ยังบ่ค่ำบ่มืดก็อยากเมื่อแล้วน้องอาเนยน่ะ มีแต่อยากเมื่อก็อยากเมื่อจังได๋นั่งก็สลบเดี๋ยวนี้ ตานางสิเริ่มบ่ไหวแล้วเด้นี่ สลบสลายแล้วก็นอนจังแล้วนี่นอนตื่นแม่อยากสิพาเมื่อ พี่น้องเอ้ย บ่ลูก นอนตื่นจังเมื่อบ่ลูก เนย อาเนย อาเนยเอ้ย ฮะ ให้พ่อเนยมาอุ้มเนาะ ให้พ่อเนยอุ้มขึ้นเที่ยงนะลูกเนาะ ตอนที่เช้าหัวแตกก็สลบเลยพี่น้อง สลบในบ่าแม่เนาะ เด้ แม่ก็สิพาไปนอนอยู่เที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยบัด สลบสไลด์เลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังมุกกำลังใจให้แม่น้องอาเนยเนี่ยเด้อ สิได้สู้สู้ต่อๆไปพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องอาเนยก็ได้ ขอ ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ทุกๆท่านเนาะที่เขามาหับส้ม ซ่องแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย นี่แหละหลานสาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาเนยเนาะอันนี้แหละ นางกะท่านบ่นอนตื่นแม่ก็บ่ได้พาเมื่อแล้ว แม่น้องเนยก็ได้ ถ้านางมานอนตื่นพอจังสิพาเมื่อได้เนาะ นางยังนอนอยู่ตอน นอนรับแล้ว สาวหัวแตก ว่าสิรับบ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยมีแต่อยากเมื่อก็อยากเมื่อ <laughs> บ่อยากคิดสภาพน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย ท่านมาบ้านเพิ่นแบบนี้มีแต่อยากเมื่อก็อยากเมื่อ มันนอนรับแล้วก็เมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> อย่างนั้นก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อว่าผิดพลาดประการใดก็ว่าคนเกี่ยวข้าวก็หลายคนพี่น้องเอ้ยบางคนเว้าไปหนึ่งบางคนเว้าไปหนึ่งเพิ่นบ่ฮู้จัก ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรมาน้องเนยก็ จะขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องสบายดี มือมาน้องอาเนยก็บ่ว่างเด้อพี่น้องเด้อขอโทษหลายๆแบกซาหัวแตกอยู่พี่น้อง